ครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ ผู้นิยมแล้วก็อนุรักษ์พระสมเด็จนะครับผม วันนี้นะครับผมก็ขอนำเสนอนะครับ พระสมเด็จ หลวงปู่ภูนะครับ วัดอินทร์ซึ่งมีลักษณะเนื้อหาเนี่ย ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับ พระสมเด็จวัดระฆังของสมเด็จโตนะครับ สร้างนะครับ ในประวัติของสมเด็จ หลวงปู่ภู นะครับ ผมที่สร้างมานี่นะครับ ผม หลวงปู่ภูนี่ก็ เป็นพระสงฆ์ที่สนิทกับ สมเด็จโตนะครับ ค่อนข้างที่จะมากนะครับ ผม มีออกธุดงค์กันบ้างเป็นครั้งเป็นคราวนะครับผมแล้วก็ หลายๆท่าน ก็บอกว่าหลวงปู่ภูเนี่ย เป็นเสมือนศิษย์คนหนึ่งของสมเด็จโตนะครับผม ซึ่ง หลวงปู่ภูเนี่ย ได้มาช่วยเกี่ยวกับเป็นธุระในการสร้าง หลวงพ่อโตวัดอินทร์นะครับผมที่เป็นพระยืนที่องค์ที่สูงๆนะครับผม แต่ว่าจากที่ผมอ่านหาจากใน Google นะ คือแต่แรกเดิมทีเนี่ยหลวงปู่ภูเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ จำวัดใช่ไหมก็คือพักอยู่ที่ วัดท้ายตลาดก่อนครับผมก็เชื่อสมเด็จโตนี่คือไปไปมาๆนะระหว่างวัดอินทร์กับ วัดท้ายตลาดเนี่ย ส่วนกระทั่งสมเด็จโตสิ้นนะครับผมก็คือมรณภาพนะครับ เมื่อ 2,500 เอ้ย 2415 ใช่ไหมผม ซึ่งตอนนั้นหลวงปู่ภูยังไม่มาอยู่ที่วัดอินนะเห็นเขาว่ากันว่าอยู่ที่วัดท้ายตลาดนั้นก่อนจนกระทั่งเมื่อปี 2432 นะครับก็ได้ ย้ายมาพำนักอยู่ที่วัดอินทาแล้วก็อีก2 ปีต่อมานะครับก็ได้รับตำแหน่งเป็น เจ้าอาวาสนะครับอยู่ที่นี่นะ แล้วเขาก็บอก ซึ่งก็คือตรงระยะเวลาเนี่ย จะห่างจากตอนที่สมเด็จโตเนี่ยสิ้นเนี่ยหรือมรณะเนี่ยนะครับผม ราวๆ15 ปีได้นะ แล้วตรง รูปปั้นสมเด็จรูปปั้นหลวงพ่อโตเนี่ยก็ เขาบอกกันว่าสร้างถึงตรงพระนาภีนะครับก็คือตรงบริเวณสะดือนะครับของพระพุทธรูปนะไอ้ไม่พระรูปของพระ ของหลวงพ่อโตเนี่ยนะครับผม ก็คือค้างเอาไว้นั่นแหละก็คือ ตรงจุดนี้นะครับผมก็ สืบเสาะหามายังไม่ทราบนะว่าเอ๊ะทำไมตั้งนานนะ15 ปีแล้วเนี่ยยังสร้างไม่เสร็จติดขัดตรงปัจจัยเรื่องทุนทรัพย์หรือว่า ติดขัดตรงช่างหรือว่ายังไงอันนี้ไม่ทราบนะแต่ว่าดูจากที่ว่าเขาบอกว่าสมเด็จ หลวงปู่ภูเนี่ยสร้างสมเด็จเนี่ย เขาบอกว่าแจกจริงๆก็คือเหมือนกับว่าเป็นการ สมนาคุณนะสำหรับคนที่บริจาคเงินนะให้ ก็จะได้พระสมเด็จไปอย่างนี้ใช่ไหมครับผมก็อาจจะเป็นตรงส่วนของทุนทรัพย์ก็ได้นะ คราวนี้นะครับก็มาดูถึงเกี่ยวกับการสร้างพระสมเด็จหลวงปู่ภูกันนะครับผม ในหนังสือหรือว่าในตำราต่างๆ จะระบุว่า ท่านน่าจะเริ่มสร้างเมื่อปี 2463 นะซึ่งผมไปเช็คมา เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับผม โอเคมาครับผม ซึ่งก็เป็นที่น่าสงสัยเหมือนกันนะว่า ตอนที่หลวงปู่ภูเนี่ยมาอยู่ที่วัดก็คือมาจำ เมื่อปี 2432 ใช่ไหมครับผมระยะเวลาเนี่ยผ่านมาเกือบ30 ปีนะ แล้วท่านมีเหรือว่าท่านจะไม่สร้าง สมเด็จพระหลวงพ่อโตต่อ คือปล่อยระยะเวลาไป30 ปีแล้วก็บวก15 ปีก่อนที่จะมาพำนับเนี่ย ราวๆ40 กว่าปีนะ ก็เลยคิดว่า มีความคิดแย้งอย่างหนึ่งว่าน่าจะสร้างแจกเนี่ยสมเด็จหลวงปู่ภูเนี่ยน่าจะสร้างแจกตั้งแต่ตอนที่มาพำนับอยู่ที่วัดอินทร์แล้วนะก็คือน่าจะตั้งแต่ 2434 ที่ตัวเองเป็นเจ้าอาวาสอ่ะ เพราะว่า ปี 2463 เนี่ยท่านได้รับตำแหน่งเป็นพระครูนะพระครูกิติมศักดิ์เนี่ย ซึ่ง 2463 เนี่ยมันก็ทิ้งระยะนานค่อนข้างจะพอใช้ได้นะ ก็เลยว่าเอ้ยหรือว่าท่านจริงแล้วท่านอาจจะสร้างก่อนหน้านั้นแล้วก็สร้างแจกกับผู้ที่ว่าทำบุญร่วมสร้างหลวงพ่อโตนะ ก็เป็นไปได้ อันนี้คือคิดเองนะครับผมคิดเอง หรือว่าบางทีอาจจะ มาสร้างตอน 2463 จริงๆก็ได้อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ผมก็ยังหาข้อ ยุติไม่ได้ว่า ทำไมต้องเลือกเป็น 2463 ตอนที่ท่านเป็นพระครูอะทั้งที่ว่าท่านเป็นเจ้าอาวาสเมื่อ 2432 ไอ้ 34 ใช่ป่ะ แล้วก็อย่างหนึ่งถ้าท่านเป็นศิษย์ของสมเด็จโตเนี่ยท่านจะเรื่องการสร้างพวก วัตถุมงคลเนี่ยท่านก็น่าจะสร้างเป็นอยู่แล้วนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมไปอ่านมานะเจอเนี่ย เขาเรียกว่า พระจริยวัตรใช่ไหมของท่านน่ะก็คือท่านจะแบบไม่ค่อยสุงสิงกับใครนะแล้วก็ คือปฏิบัติธรรมหรือว่าปฏิบัติตามแบบพระสงฆ์อย่างเคร่งครัดนะครับผมก็คือ ทำสมาธิ แล้วก็สวดมนต์วิปัสสนาอะไรแบบของท่านเนี่ย ของที่ว่าพระสงฆ์ที่ดีๆเขาทำกันนะครับผมก็คือไม่ใช่ ไปเที่ยวข้างนอกหรือว่าไปอะไรอย่างนี้วุ่นวายนะครับผม ก็เลยคิดว่าท่านน่าจะ ตอนที่ท่านที่ว่า เหมือนกับว่านั่งสมาธิหรือว่านั่งแบบวิปัสสนาของท่านเนี่ย อาจจะมีการแบบเริ่มปลุกเสกพระตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ได้นะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าน่าสงสัยไงว่าเอ๊ะทำไมถึงเพิ่งเริ่มสร้างเมื่อ 2463 ซึ่งจริงๆแล้วจะสร้างตอนเวลาไหนก็ได้เพราะว่าที่ท่านย้ายมาจำวัดอยู่ที่วัดอินทารามเนี่ยอาจจะเพราะสาเหตุหนึ่งคืออยากจะสร้าง พระหลวงพ่อโตให้เสร็จ นะตามที่ว่าสมเด็จโต อยากจะให้สร้างให้เสร็จ ก็เป็นได้นะอันเนี้ย โอเคครับผมก็คราวนี้ก็มาดูถึงพระองค์นี้กันนะครับผม ว่าพระองค์นี้เนี่ยมีความค่อนข้างเก่านะครับแล้วก็ เป็นพิมพ์ของหลวงปู่ภูเนี่ยครับผมพิมพ์8ชั้นแขนหักศอกนะฮะ แต่อาจจะไม่เหมือนของ พระ ที่ลงหนังสือ มากสักเท่าไหร่นะอาจจะมีแบบแตกต่างกันบ้างอะไรบ้างแต่ว่า พิมพ์ฟอร์มแล้วก็เนื้อหาธรรมชาติความเก่าเนี่ย ก็ที่จะสามารถ อาจจะระบุได้ว่าน่าจะเป็นของปู่ภูนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม นี่ครับก็ เอาแว่น 10x มาส่องทาบดูนะครับผม นี่ผม จะเห็นว่าผิวข้างหน้านี้นะครับผม จะมีลักษณะ แบบ ขยุกขยิกนะครับผม มีความแบบว่าก่อนๆไปบ้างนะครับมีผิวปูนที่ ฉาบอยู่ไม่ใช่ฉาบที่แบบว่าที่ผุดขึ้นมาเคลือบ รักษาผิวพระเนี่ย บางจุดเนี่ยค่อนข้างที่จะหายไปบ้างนะครับแล้วก็มีคราบ ขี้เกลือนะครับคราบขี้เกลือคราบเหงื่อเนี่ยครับผมผู้ที่เคยอาราธนาใช้คุ้มครองตนนะครับผม นะครับแล้วก็ผสมกับพวกคราบนวลแป้งอะไรต่างๆเนี่ยครับผมองค์นี้ค่อนข้างที่จะเนื้อจัดเลยทีเดียวนะฮะ พิมพ์ทรงก็แกะสวยงามสง่างามนะฮะ แต่เนื้อค่อนข้างเข้มข้นนิดนึงน่าจะแก่มวลสารนะครับผม ตรงจุดที่สัมผัสมากๆนี่นะครับผมก็จะมีความฉ่ำเงานะฮะเห็นไหมฮะตรง แถวแถว พระหัตถ์ที่ประสานกันอยู่แล้วก็ ตรงบริเวณตรงหน้าแข้งนะครับ ของพระนะครับ แล้วก็ตรงจุดที่มีการก่อนลงมาซูมไปดูข้างในนะครับก็จะเป็นเนื้ออย่างเงี้ยผม เนื้อแบบขยุกขยุกนะฮะไม่ได้เนื้อเนียนนะฮะ องค์นี้ผมเห็นรอยบางอย่างนะ เหมือนกับว่าองค์นี้ เคยโดนน้ำมา อาจจะมีการแช่น้ำหรือว่าอะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อใกล้ๆนะ เนี่ยผมบางจุดก็มีแบบ ตรงน้ำมันตังอิ้วนะครับระเหยขึ้นมาเนี่ย ซึมขึ้นมาเนาะซึมขึ้นมา แล้วก็พอทิ้งไว้นานๆก็จะเป็นก้อนสีน้ำตาลเนี่ยผมน้ำตาลใสๆ นะฮะ อย่างตรงนี้ครับเป็นเนื้อผงปูดขึ้นมาด้วยนะ ปูดขึ้นมาเห็นไหมฮะเป็นก้อนกลมนี่ขึ้นมาเลยนะ นี่ผมเนื้อก็จะเป็นอย่างนี้ฮะข้างหน้าเนี่ยเหมือนสมเด็จวัดระฆัง พระองค์นี้รู้สึกว่าดูค่อนข้างจะเก่า ลึกไปถึงสมเด็จวัดระฆังนะแต่ว่าไม่ถึงก็เลยตีว่าน่าจะเป็นการสร้างรุ่นแรกซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นการสร้าง องค์แรกๆจริงๆนะองค์แรกๆครั้งแรกจริงๆเนี่ย ก็จะห่างจาก ช่วงที่สมเด็จโตมรณภาพนะ ก็ประมาณ 16-17 ปี ก็น่าจะใกล้เคียงกับสมเด็จ วัดระฆัง ยุคปลายละ นี่ผม เนื้อก็จะค่อนข้างเข้มข้นหน่อยหนึ่งเพราะว่ายังหาวัสดุอะไรมาแทนรุ่นเก่าไม่ได้นะ ผมก็ยังคิดว่า น่าจะใช้ปูนรุ่นเก่าอยู่ ปูนแบบสูตรรุ่นเก่าครับผม เพราะว่าตอนที่เห็นของหลวงปู่สังใช่ไหม พระครูสังอ่ะ วัดอินเหมือนกันใช่แต่จริงๆเขาบอกว่าพระครูสังนี่อยู่วัดบวรเนี่ย แต่เขาเรียกว่าสมเด็จพระครูสังใช่ไหมพระครูสังฆรักษ์เนี่ย องค์นั้นก็จะมีเริ่มมี เหมือนกับผสมปูนปลาสเตอร์ ก็คือเอามาแทนกับพวกบรรดาปูนรุ่นเก่านะครับปูนเปลือกหอยปูนอะไรอย่างเงี้ย นะ เริ่มมีมาเปลี่ยนแล้วอันนี้ข้อมูลในผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ค้นหามาจากพวก ตาม Google กับหนังสืออะไรพวกนี้แล้วก็เอามาลอง ดูนะครับก็ได้ประมาณนี้มานะ บางทีคนอาจศิษย์สายตรงอาจจะรู้ลึกกว่านี้นะ แต่แค่ว่าบางอย่างเนี่ยเราอ่านแล้วรู้สึกว่ามันมีความแบบ เคลือบแคลงสงสัยอะนะเราก็เอามาคิดเพิ่มเติม นะมันก็มีโอกาสมีสิทธิ์ที่จะคิดได้นะเพราะว่าอันนี้เราเป็น เหมือนกับว่าเรานั่งส่องพระไปแล้วเราก็แสดงความเห็นกันไปนะครับผม มันไม่สามารถที่จะไปใช้เกี่ยวกับการที่จะไปชี้วัดว่าสมเด็จองค์นี้แท้ตามหลักสากลแล้วเอาไปขายได้ราคาอะไรอย่างนี้ อันนี้จะไม่สามารถไปใช้ได้นะบอกก่อน อันนี้ก็เหมือนกับว่าเอามาดูเพื่อ ศึกษาแล้วมีผู้ใดเห็นพ้องต้องกันแล้วสงสัยเหมือนกันก็ไปหาข้อมูลเพิ่มกันดูนะครับ ตรงด้านหลังนี้จะเห็นผิวหลายๆชั้นเลยนะ เนี่ยพระสมเด็จที่ว่ามีการใช้มีการแบบ เขาเรียกว่านะมีการใช้ตั้งแต่ยุคแรกๆต้นๆเนี่ย มันก็จะมีสภาพผิวอะไรต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นมาเยอะนะ อย่างตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนกับเส้นน้ำเดินนะทุกคน เนี่ยเส้นน้ำเดินแสดงว่ามันเสร็จพระองค์นี้น่าจะเคยโดนน้ำ น่าจะเคยแช่น้ำผมเลยคิดว่า หรือว่าเจ้าของเก่าแต่แรกเนี่ยเขาเคยไปแช่น้ำมนต์หรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยมันเป็นคราบน้ำที่เกิดมาจาก การจับตัวของ ผงพระที่ยังไม่แห้งตัวดีอ่ะแล้วก็พอโดนน้ำเนี่ย เขาก็จะแบบ มารวมเกาะกันพยายามจะรวมเกาะเข้าจุดศูนย์กลางก็คือตัวองค์พระนะครับผม เนี่ยก็จะเป็นขนาดเป็นเส้นๆอย่างเงี้ย นะ หรือไม่อาจจะเป็นการแบบว่าแช่อยู่อาจจะแบบว่า เป็นคราบของ เหงื่ออะไรที่มารวมอยู่ตรงนี้ครับ ดูครับตรงบริเวณเนี้ยค่อนข้างเนื้อจัด แล้วก็ เห็นไหมฮะ มีความแบบสีเข้มข้น สีเข้มกว่าจุดบริเวณอื่นนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแต่ตรงส่วนที่ว่ายังมี คราบผิวแป้งอะไรอยู่เนี่ยก็จะแบบนวลๆอยู่เห็นไหมฮะ ยังมีผิวคลุมอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าตรงส่วนที่ว่าโดนเหงื่อโดนในน้ำไปพวกนี้เห็นไหมฮะก็จะเป็นแบบจัดๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้ส่องให้ดีๆนะเห็นไหมฮะ เนี่ยเนื้อจะจับๆเนื้อก็จะจัดๆเลยนะครับผม แล้วก็ จะเห็น รูพุนนะครับ รูพุน เกิดขึ้นมาบ้างนะครับแต่ว่าผิวเนี่ยโดน ถ้าไม่โดนตรงที่ว่า คราบปูนปกคลุมเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยครับผมเส้นน้ำเดินเนี่ยซะส่วนใหญ่นะ เพราะว่าถ้ารูพุนตรงนี้ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่ามีคราบปูนซึมออกมาอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะปกคลุมตรงรูพุนเนี่ยฮะ แล้วก็บางจุดเนี่ยไหมฮะจะมีเหมือนกับว่าเป็นตุ่มน้ำใสขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็พอแตกออกมาจะเป็นอย่างเงี้ย ทิ้งร่องรอยเอาไว้ว่าเคยมีตุ่มนูนขึ้นมาแล้วก็แตก นี่คือตรงบริเวณด้านหลังนะครับผม นี่บริเวณด้านข้างครับผม บริเวณด้านข้างก็เก็บ เนียนเลยนะครับผม ไม่เป็นร่องแตกอะไรนะฮะ นี่ครับผม เห็นไหมครับเนื้อสวยน่าส่องทีเดียวครับผม ตรงไหนมีตังอิ้ว ซึมออกแล้วทิ้งแข็งตัวเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นนะครับให้เห็นดีๆหน่อยนึง นี่ครับ ตรงนี้คือพระแบบว่าใช้ตั้งแต่สมัยนั้นบ้างแล้วก็เก็บขึ้นหิ้งทิ้งเอาไว้นะครับผมแล้วก็ อาจจะเคยไปแช่น้ำมนต์หรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับผมบ้างนะครับแต่ว่าพระก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะ แล้วเกิดว่าเป็นพระที่ได้มาจาก ทางวัดเลยแล้วไม่เคยใช้เลยเนี่ย พระจะค่อนข้างที่จะ ไม่เป็นแบบอย่างนี้นะ ก็จะมีผิวประมาณคล้ายๆอย่างนี้นะครับผม แต่ว่าจะไม่ค่อยแน่นนะพระเนี่ย ถ้าเกิดว่าพระใช้ไปนานๆเนี่ย ข้างในแกนของพระเนี่ยจะแน่นจะแข็งจะแก่งเลยผมมีพระองค์หนึ่งเป็นเนื้อเกสรนะ แต่ว่าเป็นเนื้อเกสรที่ค่อนข้างที่จะมีน้ำมันตังอิ้วเยอะ คล้ายๆมองเผินๆเนี่ยนะคล้ายๆกับของปู่โต๊ะที่ว่าเนื้อผงเกสรเนี่ย อย่างตอนแรกเนี่ยที่ว่าเห็นนะรู้สึกว่าพระทำไมดูเหมือนกับว่ามีรอยกระเทาะแบบว่าดูแบบ ไม่ค่อยรวมตัวเท่าไหร่นะเนื้อพระเนี่ย เพราะว่าพระองค์นี้ไม่เคยได้ใช้เลยเป็นเนื้อเกสรใช่ป่ะ สีขาวออกเหลืองหน่อยนึง แล้วพอคราวนี้นะพอเราใช้ไปนานๆเนี่ย รู้สึกว่าตรงที่กระเทาะ จะเริ่มมีผิวปูนขึ้นมาคุมเหมือนกับพระซ่อมแซมตัวของเขาเองได้อะ ผมก็สงสัยตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่า ความแก่ง ของพระเนี่ยจะสูงขึ้น ก็คือเหมือนกับว่ายิ่งเราใช้พระไปเรื่อยๆนะ มันจะมีผลอยู่สองอย่างคือเนื้อพระเนี่ยจะรวมตัวเซตตัวกันมากขึ้นแต่ไม่เหมือนกับตอนที่ว่าใช้ตั้งแต่ตอนสมัยก่อนเลย ถ้าเกิดว่าใช้ตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยก็คล้ายๆกับว่าตอนนั้นอ่ะปูนยังปูนสดอยู่ใช่ป่ะเมื่อโดนน้ำจากเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำฝนที่เราลงไปเล่นน้ำฝนตามตอนเด็กๆหรือว่าลงไปอาบน้ำในคลองบางคนก็ไม่ได้ถอดผ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวบางคนก็ ห้อยเอาไว้แล้วแบบว่าเหงื่อซึมเหงื่ออะไรพวกเนี้ย ช่วงนั้นน่ะปูนจะแข็งเลยนะก็คือเหมือนกับว่าจะมีน้ำเข้าไปเนี่ยทำให้ปูนแข็งขึ้นเหมือนสมัยนี้ที่เขาเรียกว่าบ่มปูนใช่ไหมที่บอกว่า พอเราทำปูนเสร็จแล้วเนี่ยเราเอากระสอบไปชุบน้ำแล้วก็เอามาคุมหรือว่าเอาผ้าชุบน้ำมาคุมเนี่ยแล้วบ่มปูนอ่ะปูนจะแข็งขึ้นอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าพระองค์นั้นอ่ะถูกทิ้งไว้นานพอสมควรนะนานแบบเป็นหลายร้อยเป็น50 ปีขึ้นไปอย่างเงี้ย หรือว่า20-30 ปีไม่รู้นะผมไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญแต่ว่าคิดว่ามันจะมีอายุประมาณหนึ่งอ่ะที่ปูนเนี่ยหมดประสิทธิภาพบางอย่างไปนะครับ เมื่อเราเอาไป โดนน้ำหรือว่า ในลักษณะเดียวกันกับที่บอกประการแรกก็คือตอนที่ได้มาใหม่ๆแล้วใช้เลยเนี่ย ตรงส่วนนี้มันจะด้อยลงไปครับผมทำให้ความแข็งไม่เท่ากับตอนที่ใช้ในยุคแรกนะแต่มันก็มีผลอะไรตามมามั่งแหละ อย่างเรื่องเกสรที่ผมบอกอ่ะ เขาเริ่มมีการแบบว่างอกปูนขึ้นมา ประสานผิวใช่ไหมพองอกปูนขึ้นมาประสานผิวเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ช่วยซ่อมแซมพระให้ดูแบบดีขึ้นนะ แต่ก็ยังเห็นอยู่ว่า คือปูนอ่ะ ไม่ได้แบบว่าแน่นหรือว่าลักษณะแบบว่าเนียนเท่ากับ พระที่ใช้ แต่ก่อนโบราณจนทั้งหักหรือว่าสึกอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยเหมือนกัน งั้นก็บอกว่าเราต้องศึกษาพระหลายๆเนื้อหลายๆธรรมชาตินะ บอกเราศึกษาผิดก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเช่าหากันแบบว่าสะสมไงไม่ได้เช่าหากันแบบโอ้ถ้าเราไปซื้อมาเพื่อสะสมองค์ละหลายล้าน อันนั้นไม่เรียกว่าสะสมนะอันนั้นมันต้องค่อนข้างชัวร์นะแต่อย่างเราเนี่ยสะสมศึกษาไปอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่ได้เสียหายอะไร นะ ได้ความรู้ถูกๆมั่งผิดๆมั่งกันไปนะเดี๋ยวมันก็จะตกตะกอนความรู้เองอะว่าอันไหนที่ เอามาใช้ได้จริงอันไหนที่แบบว่ามัน50-50หรืออันไหนแบบว่ามันเชื่อไม่ได้เลย นะโอเคนะก็ นี่คือพระ สมเด็จองค์ปู่ภูที่ผมมีนะครับผมก็รู้สึกว่า ตรงความเก่ากับเนื้อหาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ปฏิเสธได้ยากนะ หรือโอเคอะว่าอาจจะไม่ค่อยถูกใจหลายคนแต่ว่า แล้วผมว่าองค์เนี้ยก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะ เป็นพระแท้ ท่านหลวงปู่ภูแล้วก็น่าจะเป็นยุคเก่าด้วย นะเพราะว่าเนื้อค่อนข้างจะเหมือนกับของวัดระฆังยุคปลายอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาเข้าไปในกล้อง ขยายความอะไรนะ กล้องขยายความละเอียดสูงนะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นะครับตอนนี้นะครับก็นำพระหลวงปู่ภูนะครับ สมเด็จ8ชั้นนะครับแขนหักศอก มาใช้กล้อง กล้องขยายความละเอียดสูงนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่แถว ช่วงแขนนะครับกับช่วงหน้าตักนะครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะจะมีสี เข้มๆขึ้นมานิดนึงนะ แล้วก็บางจุดก็สี มีการไล่โทน เข้มๆบ้างเข้มๆบ้างนะครับอ่อนบ้างนะครับผม แล้วก็คราบที่เราเห็นเมื่อกี้นี่คราบปูนนะครับเห็นไหมครับผม ผมได้เห็นอย่างชัดเจนนะฮะ นี่ครับตรงส่วนที่ว่า มีน้ำปูนขึ้นมา ปกคลุมผิวนะครับแล้วก็คราบที่เกิดจากขี้เกลือนะครับผมจากเหงื่อใครนะครับ ก็ปะปนอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็จะเห็นว่าเนื้อคล้ายๆของวัดระฆังเลยนะ นี่ครับผม ก็จะเห็น บรรดามวลสารต่างๆนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตรงนี้ก็ตรงส่วนพระพักตร์นะฮะ มีความหนึบฉ่ำมาก นะ ส่วนที่สัมผัสกับผิวนะครับ สัมผัสเหงื่อบ่อยๆเนี่ยเป็นอย่างนี้นะฮะ ตรงนี้ก็บริเวณเส้นซุ้มนะครับผม พวกที่เห็นเป็นเม็ดๆใสๆนี่น่าจะเป็น ในส่วนของแร่รัตนชาตินะครับผม น่าจะไม่ใช่เป็นแค่กรวดทรายธรรมดานะครับ น่าจะเป็นพวกแร่รัตนชาตินะ พวก ที่ดูแล้วแบบว่าเป็นหินสีๆสวยๆงามๆครับผม เป็นหินแก้วเป็นอะไรพวกนี้นะ เอามาบดผสม หรือว่าอาจจะมีทรายเสก ทรายเงินทรายทองเสกก็ได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าสมเด็จที่อยู่ในมือของท่านเนี่ย จะมีส่วนประกอบเหล่านี้หรือเปล่านะ เพราะว่าหลายตำราเหลือเกินนะครับผม เอาเป็นว่าเราก็ รู้เอาไว้ถ้าเจอขึ้นมาจะได้ทำความเข้าใจถูกนะ จะได้ไม่เสียของดีไป เพราะว่าบางทีเราเสียของดีด้วยความไม่รู้นะ แล้วก็ เหมือนกับว่านะ ทำร้ายตัวเองก็มีนะ เหมือนกับว่า คิดว่าจะโยนพระเก๊ใส่คนอื่นไง ที่ไหนได้ดันเอาพระแท้เอาไปขายทุกคน แล้วก็ไปห้อยพระเก๊ นะ แต่ถามว่าเก๊แท้ยังไงนี่ อันนี้ก็บอกไงว่า ถ้าจะให้เอาจริงๆนะ คงจะต้องใช้วิธีการเหมือนกับว่า ต้องให้คนที่เขาเป็นจริงนะ ก็คือจับพลังเนี่ย ซึ่งจับพลังก็มีทั้งจริงกับจริงกับทั้งไม่จริงนะ คนที่จับได้จริงก็จะได้พระแท้พระดีแล้วก็มีบรรดาพุทธคุณใช่ไหม แต่ถ้าจับเก๊ก็คือพวกแบบ ทำเป็นว่าจับเป็นแล้วมาจับมั่วๆ อันนี้มันก็ได้พระเก๊อยู่ดีครับผม นะ เพราะว่าเรานับถือ พระพวกนี้เพราะว่าพุทธคุณเนี่ยครับผม นี่คือตรงด้านหน้านะ เห็นไหมตรงส่วนที่ไม่ค่อยโดนเหงื่อเนี่ยก็ยังเป็นแบบ คราบน้ำปูนปกคลุมผิวอยู่ใช่ไหมฮะ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังมั่ง เพราะด้านหลังเนี่ยที่ตอนแรกสงสัยว่า เคยแช่ทำน้ำมนต์มาก่อนหรือเปล่าอะหรืออาจจะเพราะว่าแค่โดนพวกขี้เกลืออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันว่าอาจจะได้เห็นอะไร นี่ครับผม เนี่ยตรงส่วนนี้จะเห็นไหมฮะ เนี่ยเส้นน้ำเดินนะครับ ซึ่งผมเคยเห็นพระที่แช่น้ำมนต์เนี่ยจะมีเส้นแตกๆ แล้วก็มี คราบขาวๆเป็นเส้นๆเนี่ยขึ้นมานะครับ โหตรงนี้เนื้อฉ่ำสวยมาก เหมือนมองลงไปที่ใต้น้ำแข็งที่ไซบีเรียนะครับผม <laughs> เห็นไหมฮะ ที่เราจะเห็นแบบเวลาบางทีจะเห็นพวกปลาอย่างเงี้ยอยู่ใต้น้ำเนี่ย นี่ฮะ ลักษณะคล้ายๆเป็นผลึกไปแล้วอะ นี่ฮะ แล้วก็มีผลึกแบบว่าลอยๆอยู่ในผิวอีกทีเห็นไหม แล้วก็มีคราบน้ำปูนอยู่ เนี่ยจะเห็นการไล่ชั้นเลยนะ จากคราบน้ำปูนอยู่เหนือบนสุดนะ แล้วก็มีคราบความเก่าฮะ ถัดลงมาก็เป็นเนื้อพระนะ ลงไปก็เป็น ตรงจุดที่ว่า น้ำมันตองอิ้วลอยอยู่ เห็นไหมฮะ เนื้อสวยเลยเนี่ย เนี่ยผมเชื่อว่าต้องมี พี่ๆเพื่อนๆหลายคนเนี่ยที่ชอบส่องเนื้อแบบเนี้ยเหมือนผมอะ ดูว่าสบายตาแล้วก็คอยลุ้นส่องทุกวันเพื่อลุ้นว่าไอ้พรุ่งนี้หรือว่า จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมแล้วก็ ไอ้คราบขาวๆเนี่ยจะขึ้นมาเพิ่มไหมแล้วจะทำให้พระสวยแล้วก็ซึ้งขึ้นไหมหรือเปล่านะ เนี่ยคอยนั่งลุ้นนะซึ่งจริงๆก็จำไม่ได้หรอกครับว่าตรงไหนยังไงนอกจากว่าจะเป็นจุดที่มีการแบบว่าบิ่นหักจริงๆอ่ะเราถึงจะสังเกตเห็น อย่างพระที่ผมเมื่อกี้เล่าให้ฟังเรื่องพระสมเด็จนะเนื้อผงเกสร ที่ตรงพระพักเนี่ยจะก่อนไปหน่อยนึงแล้วพอ เราเอามาห้อยมาแขวนบ่อยๆเนี่ยเนื้อปูนมันขึ้นมา เติมเต็มเฉยเลยฮะ มันกลายเป็นแบบหน้าพระก็คือดูไม่ค่อยออกว่าเคยบิ่นเคยเหมือนกับว่าเคยบิ่นมาก่อนเนาะ นี่ครับ แล้วอันนี้นะถ้าใครได้ห้อยนะ แล้วก็ต้องนั่นด้วยที่ว่าสำคัญนะ เป็นคนนิสัยดีนะ พระองค์นี้จะช่วยดึงเสน่ห์ออกมามากเลยนะ ผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อน นะพอเห็นพระองค์นี้ปุ๊บก็บอกว่าเอ้ยขอส่องหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย พูดจาดีเอาใจนะครับว่าจะปล่อยไหมอย่างเงี้ย นี่ก็เป็นมหาเมตตามหานิยมทางอ้อมนะครับผม ของการที่เรามีพระเนื้อสวยๆนะ เดี๋ยวว่าถ้าให้ดีก็พิมพ์สวยๆหรือว่าถ้าให้ work สุดก็คือพิมพ์ที่เขาเล่นกันสากลไปเลยครับผม นะ เพราะว่าใครๆเขาก็ถ้าพิมพ์สากลเนี่ยเขาจะมองเรื่องเงินนะเรื่องราคาแล้วว่าเฮ้ยมันราคาได้สูงนะอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าพิมพ์ไม่ค่อยได้พวกเนี้ยอันนี้ก็ ลงมาอีกเรื่องนึงนะ เรื่องราคาพระนี่ก็อยู่ที่ความพึงพอใจของคนเช่าและคนปล่อยนะ ไม่มีราคาตายตัวนะ ไอการที่เราตายตัวเพราะว่าคนขายเพราะคนซื้อยอมในราคานี้ แต่ถ้าคนซื้อไม่ยอมก็ขอต่อราคานะคราวนี้ก็จะหลุดราคาแล้วเลยไปแล้ว แล้วแต่จะขายเท่าไหร่กันยังไง นะ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ได้นำ พระผงหลวงปู่ภูนะฮะพระสมเด็จหลวงปู่ภูมาให้ทุกคน ลองชมกันดูนะฮะผม ถ้า ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับผมเมื่อกี้ไปอ่านมาอีกทีนึงครับผมมันสับสนครับผมว่าระหว่างวัดอินทารามกับ วัดอะไรนะอีกอันหนึ่งวัดอินทวิหารนะ จริงๆแล้วหลวงปู่ภูนี่อยู่วัดอินทวิหารนะครับผมแต่ว่าเห็นบางคนก็สับสนเป็นเขียนวัดอินทารามเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาเราไปพูด เราไม่อยากไปปล่อยไก่นะเราก็บอกว่าวัดอินเฉยๆครับมันจะได้แบบว่าไม่ต้อง <laughs> มันจะได้ไม่ต้องพูดผิดเข้าใจไหม โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามา ชมภาพผมอีกนะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านนะครับผมมีความสุขกายสุขใจนะครับผมมีความปิติ ยิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภนะครับผมแล้วก็ได้ มีพระแท้หรือพระที่ตัวเองเนี่ยอยากได้นะครับได้โดยเร็ววันนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ